คลิปนี้จะชื่อคลิปว่า พลังแห่งจอมเวทของโลก แต่ว่าจะไม่ได้ซ้ำกับช่อง chippo193 เพราะว่าเราจะได้ขออนุญาตไปแล้วในคลิปอื่นนั้น วันนี้เราจะมาลงคลิปที่มีชื่อว่า จอมเวทแห่งของโลก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย มาเราไปดูกันเลย นานมาแล้วมีชนเผ่าทั้งสามคน หรือเป็นชนเผ่าหนึ่งนั่นเอง อยู่ในเกาะมาสตาสกา เป็นเกาะที่มีพลังวิเศษและสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจของพวกเขา ซึ่งเกาะนี้นั้นมีพลังพิเศษจากเอเนจอนมาจากใต้พิภพ จะเป็นยังไงต่อไป เราไปรับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
เฮ้ยเจสนายได้พลังอะไรเหรอ
ฉันได้พลังเกี่ยวกับการสร้างคลื่นขนาดยักษ์เพื่อถล่มโลก เออ พวกมึงตกใจอะไรกันเหรอ
โคตรตกใจ พลังของมึงทำไมแข็งแกร่งจังเลยวะ มึงได้รับเอเนจอนกี่กระปุกวะเนี่ย
กูได้รับเอเนจอนประมาณ3 ขวด
ไอ้ยะ
สุดจริงเว้ย สุดจริง กูยังได้แค่1 ขวดอยู่เลย
กูก็เหมือนกัน กูก็ได้แค่1 ขวด
เอาก็กูเป็นหัวหน้าพลังพิเศษไง ที่อยู่ในเกาะเนี่ย เกาะดาดากัสการ์อะไรนั่นน่ะไอ้คนตั้งชื่อเนี่ยทำไมมันตั้งชื่อแบบเพี้ยนๆวะ
ก็กูไม่อยากตั้งชื่อยาวไงกลัวท่านผู้ชมรู้ว่า มันโคตรยาวเลย
อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค หายตกใจก็ดีขึ้นหน่อยอ่ะเข้าไปในวัดกันก่อน ไปทำพิธีสวดพลังขั้นที่2ไปกันเถอะ
ไปกัน
เมื่อทั้งสองคนได้ไปวัดเพื่อทำพิธีในการขั้นพลังที่สอง ทุกคนก็ได้เริ่มสร้างพลังที่สองนี้ขึ้นมา
เอาละพลังที่สองชูมือขึ้นทุกคน
ฮึบฮึบ
อย่า
เฮ้ยไอ้เจิดมึงได้พลังแล้วเหรอ
เออ มันเหมือนพลังแห่งการคืนชีพสัตว์ป่าเลย
พลังมันคืออะไรวะ
สามารถกลายร่างเป็นสัตว์ป่าขนาดยักษ์ได้ โดยที่จะเป็นหุ่นยนต์
พลังโคตรสุดยอดเลยว่ะ เออใช่พลังโคตรสุดยอดเลย แม่งโคตรสุดยอดเลยมึงอะแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าได้เผื่อมึงแปลงร่างเป็นช้างเป็นเสือพูม่าเป็นเสือชีต้าอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ฆ่าคนตายเหรอวะ
เออ กูก็ไม่รู้เว้ย กูต้องไปหัดใช้พลังของกูแล้ว แล้วว่าแต่พวกมึงล่ะกล้าไปถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้ว เริ่มจากมึงก่อนเลยไอ้สิงห์
กูได้พลังขั้นที่3สามารถเรียกคลื่นสึนามิขนาดมหึมาได้ สามารถทำลายล้างได้ทั้งเกาะ
โหดกว่าไอ้เจออีก
เออ ก็จริงนะว่าแต่มึงล่ะไอ้สี
กูได้พลังใหม่เว้ย เป็นการเรียกคลื่นความเร็วของแสงได้ ทำไมคนทำมันสร้างเสียงตกใจเยอะจังเลยวะ
เออ ก็โหดจริงว่ะ
ลาทุกคนเอามือลงได้แล้ว
รวมถึงมึงด้วย
อ่ะ เราออกไปทางนอก ไปที่เขตการฝึกพลังเอเนจร
ไปพวกเราไปกัน โอเค ไปกันเลย
นี่ไงมาถึงแล้ว อยู่นี่นี่เอง
โอเคเพื่อน มาเริ่มใช้พลังกันเลย
เมื่อทั้งสามคนได้ใช้พลังของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ใช้มาสู้กัน
ละคู่แรกเป็นกูกับไอ้สิงห์เนาะ คู่ต่อไปก็คือ ถ้าใครชนะจะมาสู้กับกู หรือถ้าใครแพ้ก็จะได้สู้กับมึง ไอเอก
เออ ใช่ใช่ใช่ ใครแพ้ก็จะได้สู้กับกู ใครชนะก็จะได้สู้กับกูสินะ
เมื่อทั้งสามคนได้ฝึกและสู้กับกัน จึงได้รู้ว่าพลังของตนเองนั้นไม่เหมือนกันสักครั้งเดียว เพราะว่าพลังของตนเองนั้น สร้างมาจากเอเนจอนคนละรุ่น โดยเจิดนั้นสร้างมาจากเอเนจอนรุ่นสัตว์ป่า เอกสร้างมาจากเอเนจอนรุ่นสายฟ้าฟาด แล้วก็สิงห์สร้างมาจากเอเนจอนจากคลื่นน้ำทะเลลึก
พวกเราจะต้องเอาไปฝึกที่ที่อื่น
ต้องไปสู้รบ ใช่ไหม ใช่ เราจะไปเกาะของพวกมนุษย์กัน เกาะของพวกเรามีสัตว์ประหลาดหลายคนหลายตัวแหละ เรามีหุ่นยนต์จักรกลที่แข็งแกร่งอยู่หลังเกาะ เพื่อที่จะพิทักษ์เกาะนี้ เรามีหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Transformer 3 รุ่นได้แก่ Bumblebee Mirage แล้วก็ Optimus
เอาละพวกเราก็จะแข็งแกร่งกันได้แล้วไปะพวกเราเดินทาง
เย้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตาม EP 2 หรือภาค 2 ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมได้ขออนุญาตจาก chippo193 ตอน Q&A ตอนกินหมูกระทะไปแล้ว ว่าผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินจากใจจริงนะครับ ก็คือวันนี้เราจะลงคลิป มา ลงวันนี้เลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามภาค 2 นะครับ